สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนนพรัตน์พัฒนศาสตร์ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูตองอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องของร่างกายของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับอวัยวะแล้วก็หน้าที่ของส่วนต่างๆในร่างกายของเรา ว่าจะมีอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และทำหน้าที่อะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในส่วนที่หนึ่งนะคะก็คือลักษณะแล้วก็หน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกาย จากที่เรามองเห็นนะคะ คือส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกของเรานะคะ ในร่างกายเรามีอะไรบ้าง เช่น มีหู ตา จมูก ปาก มือ เท้า แล้วก็ขานะคะ แล้วก็อวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ตอนนี้ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนของเด็กๆไปในหน้าที่ แปดสิบห้า นะคะ ในหน่วยที่สี่ ร่างกายของเรานะคะ เรามาดูกันว่าอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยทำหน้าที่อะไร และอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะหนึ่งเลย ส่วนที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ ก็คือส่วนของสมอง สมองเนี่ยก็จะอยู่ภายในกะโหลกศีรษะนะคะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกาย หู หูเนี่ยจะอยู่สองข้างของใบหน้านะคะทำหน้าที่ในการรับฟังเสียงต่างๆ ตา ตาก็จะอยู่บนใบหน้านะคะ มีสองข้าง ตาซ้ายตาขวา ทำหน้าที่เอาไว้ให้มอง มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ จมูก จมูกอยู่ตรงกลางของใบหน้าอยู่ระหว่างตาทั้งสองข้างนะคะ จมูกก็ทำหน้าที่เอาไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่นนั่นเอง ปาก ปากก็คือส่วนที่อยู่บนใบหน้าอยู่ใต้จมูกนะคะ ปากก็ใช้พูดแล้วก็เอาไว้รับประทานอาหาร มือ มือและแขนนะคะ เอาไว้ยกหยิบจับสิ่งของต่างๆ แล้วก็ขาแล้วก็เท้า เอาไว้ใช้เดิน ยืน หรือวิ่งกระโดดนั่นเอง ทีนี้จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบเจ็ด เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ คำสั่งคือให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจากอวัยวะของตัวเราในภาพนะคะ ให้ตรงกับชื่ออวัยวะนะคะ มีข้อความอยู่ทั้งหมด เจ็ด ข้อความด้วยกัน โยงให้ถูกต้องนะคะ โยงข้อความไปหารูปภาพให้ถูกต้อง จมูกอยู่ส่วนไหน ตาอยู่ส่วนไหน หูอยู่ส่วนไหน ศีรษะอยู่ส่วนไหนนะคะ ให้เด็กๆโยงไปเลย โยงไปหาส่วนต่างๆของร่างกายให้ถูกต้องนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆเปิดหน้าถัดไปค่ะ ในหน้าที่ แปดสิบแปด นะคะ ในหน้าที่ แปดสิบแปด นี้จะให้เด็กๆวาดภาพแล้วก็ระบายสีอวัยวะของนักเรียนที่ทำหน้าที่ตามที่กำหนดต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง อวัยวะในส่วนที่ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกาย คุณครูตองได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ส่วนที่อยู่บนสุดของร่างกายนะคะ ควบคุมการทำงานนะคะ ก็คือสมอง ให้เด็กๆวาดรูปสมองลงไปนะคะ ถัดมาข้อที่สองนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับหายใจแล้วก็ดมกลิ่น นั่นก็คือจมูกนั่นเอง ข้อที่สามค่ะ เอาไว้ฟังเสียงนกร้อง นั่นก็คือส่วนของใบหูนะคะ ใบหูวาดสองข้างนะคะ ใบหูมีสองข้าง หูซ้ายหูขวา ถัดมาข้อที่สี่ค่ะ เอาไว้หยิบจับดินสอ นั่นก็คือส่วนของมือนะคะ มือของคนเราก็มีสองข้างนะคะ มือซ้ายมือขวานะคะ ในมือก็จะประกอบไปด้วยมีนิ้วมือสามารถขยับได้นะคะ ถัดมาข้อที่ห้า เอาไว้มองลูกแมว นั่นก็คือส่วนของตาทั้งสองข้างนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่หก เอาไว้สำหรับเดิน นั่นก็คือเท้าทั้งสองข้างนะคะ เท้าซ้าย เท้าขวา มีด้านละหนึ่งข้าง เด็กๆวาดรูปในช่องให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบเก้า เราจะมาตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกันค่ะสำหรับในหน้าที่ แปดสิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูก หน้าคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่ง ศีรษะอยู่ส่วนใดของร่างกายแล้วก็มีหน้าที่อย่างไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ศีรษะอยู่ที่ส่วนบนสุดของร่างกาย ภายในสมอง เป็นก้อนๆ มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้สมองได้รับอันตราย ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง ตา ตาอยู่ในส่วนใดของร่างกาย แล้วก็มีหน้าที่อย่างไร คำตอบก็คือ ตาอยู่บนใบหน้า มีสองข้างนะคะ มีหน้าที่มองสิ่งต่างๆรอบๆตัว ถัดมาหู หูอยู่สองข้างนะคะ อยู่ข้างศีรษะ ด้านละหนึ่งข้าง ด้านซ้ายหนึ่งข้าง ด้านขวาหนึ่งข้าง มีหน้าที่เอาไว้รับฟังเสียง ข้อที่สี่ จมูก จมูกนะคะ ก็อยู่ตรงกลางของใบหน้า ระหว่างตาทั้งสองข้าง คล้ายผลชมพู่นะคะ มีหน้าที่เอาไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่น หน้าถัดมาค่ะ ในหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ ข้อที่ห้า ปาก ปากก็อยู่ในส่วนของใบหน้านะคะ อยู่ใต้จมูก มีหน้าที่รับประทานอาหารแล้วก็เอาไว้พูด ข้อที่หกค่ะ มือแล้วก็แขน มือและแขนเนี่ยจะอยู่ข้างๆลำตัวนะคะ อยู่ด้านข้างของลำตัวเราด้านละหนึ่งข้าง ข้างซ้าย ข้างขวา โดยมือจะอยู่ที่ปลายแขน มีหน้าที่ยกแล้วก็หยิบจับสิ่งของ ข้อที่เจ็ดค่ะ ขาแล้วก็เท้า ขาและเท้าอยู่ด้านล่างนะคะอ่าอยู่ส่วนล่างสุดของร่างกายนะคะ มีด้านละหนึ่งข้าง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา มีหน้าที่เอาไว้เดินวิ่งแล้วก็กระโดด และข้อสุดท้ายค่ะในข้อที่แปด เราจะมาสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ อวัยวะแต่ละชนิดเนี่ยมีหน้าที่แตกต่างกัน เราก็จะทำหน้าที่เฉพาะอย่างนะคะ แต่ทุกอวัยวะก็จะทำงานประสานกัน ทีนี้เดี๋ยวครูตองจะมาสรุปให้เด็กๆได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูในหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ ในหนังสือเรียนของเด็กๆ มีส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ มีอยู่ทั้งหมดนะคะ สอง สี่ หก เจ็ด มีเจ็ดส่วนด้วยกัน ส่วนบนสุดเลยนะคะ ก็คือส่วนของสมอง สมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เป็นก้อนๆอยู่ในกะโหลกศีรษะนะคะ ต่อมาตา ตาก็มีหน้าที่เอาไว้มองดู โดยมีหนังตาแล้วก็ขนตานะคะ เอาไว้เพื่อป้องกันอันตราย ไม่ให้มีขี้ฝุ่นหรือมีอันตรายเข้ามาในตานะคะ ต่อมาหู หูก็มีหน้าที่ในการเอาไว้รับฟังเสียง โดยมีใบหูแล้วก็มีรูหูนะคะ เพื่อเป็นทางผ่านของเสียงนะคะ ถัดมาก็คือจมูก จมูกมีหน้าที่เอาไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่น ปากค่ะ ปากก็มีหน้าที่เอาไว้พูด เอาไว้รับประทานอาหาร โดยมีช่องปากแล้วก็มีริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากบน ริมฝีปากล่างนะคะ ถัดมาค่ะ มือและแขน มีหน้าที่เอาไว้ยกหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ โดยมีท่อนแขนแล้วก็มีนิ้วมือที่ขยับได้ และสุดท้ายขาและเท้านะคะ ก็คือส่วนที่อยู่ล่างสุดอยู่ปลายสุดเลยของร่างกายนะคะ มีหน้าที่เอาไว้เดินวิ่ง แล้วก็กระโดดนั่นเอง ทีนี้ถัดมานะคะ ในหนังสือเรียนของเด็กๆในหน้าที่ เก้าสิบสาม ค่ะ เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ คำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะ คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนี้คืออะไร เด็กๆเติมคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ อวัยวะของร่างกายทำหน้าที่ร่วมกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยเขาจะมาทำหน้าที่ร่วมกันอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ เติมข้อความคำถามก่อนทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาดูด้านล่างนะคะ จะเป็นตารางนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ โดยที่จะมีรูปภาพนะคะ อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีอวัยวะต่างๆนะคะ เราจะมาทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ในช่องของอวัยวะว่ากิจกรรมหนึ่งกิจกรรมเนี่ยจะประกอบไปด้วยอวัยวะใดบ้างนะคะ ในการทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ ข้อที่หนึ่งเราวาดภาพและระบายสีเราต้องใช้อะไรบ้าง ส่วนสำคัญเลยตา ตาเรามีไว้ดูไว้มองดูว่าเออเราวาดรูปภาพอะไรได้บ้าง ต่อมาคือ จมูก จมูกมีส่วนสำคัญยังไงก็คือเราต้องใช้จมูกในการหายใจนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ ใช้มือแล้วก็แขนนะคะ ในการวาดภาพหยิบจับสิ่งของต่างๆ ต่อมาค่ะในหน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะ ตอนนี้เปิดหน้าถัดไป หน้าหน้าที่ เก้าสิบสี่ ค่ะ ขออภัยนะคะ หน้าที่ เก้าสิบสี่ ในข้อที่สอง ก็คือรูปภาพของเด็กผู้ชายกำลังรับประทานอาหารอยู่ การรับประทานอาหารเนี่ยต้องใช้อวัยวะใดบ้าง ตาเลย ตาใช้สำหรับมองนะคะ มองสิ่งต่างๆรอบตัว มองอาหารที่อยู่ตรงหน้านะคะ ถัดมาก็คือจมูก เอาไว้ดมกลิ่นอาหารใช้หายใจได้ และก็ใช้ปากสำคัญเลยคือปากไว้ทานอาหารเคี้ยวอาหาร และต่อมาก็คือใช้มือและแขนนะคะ มือและแขนใช้หยิบจับช้อนส้อม ใช้หยิบจับจาน หรือจับอาหารต่างๆเมื่อเข้าปากนั่นเอง ถัดมาข้อที่สามค่ะ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำก็ต้องใช้ตา ใช้จมูกในการหายใจ แล้วก็ใช้ปากในการช่วยหายใจนะคะ ใช้มือและแขนในการว่ายน้ำ ขาและเท้าในการตีน้ำ ข้อที่สี่ค่ะ การกระโดดเชือก กระโดดเชือกเลยหนึ่ง ใช้ตาในการมอง ใช้จมูกในการหายใจ ใช้มือและแขนในการหยิบจับนะคะ เชือก และใช้ขาและเท้าในการกระโดด ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะ เป็นการเต้นตามจังหวะเพลง อ่ะ ก่อนอื่นเลย เต้นตามจังหวะเพลงนะคะ ใช้ตามอง ใช้หูฟัง ใช้จมูกหายใจ ใช้มือและแขนในการขยับเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ แล้วก็ใช้ขาและเท้า อ่า เวลาเต้นขยับเคลื่อนไหวใช้แขนใช้เท้านะคะ หลังจากนี้นะคะ ดูหน้าถัดไปค่ะ ถัดมาในหน้าที่ เก้าสิบห้า นะคะ เราจะมาตอบคำถามหลังทำกิจกรรมไปนะคะ เด็กๆรู้จักส่วนต่างๆของร่างกายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ แล้วว่าแต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยให้เด็กๆสังเกตนะคะ ในข้อที่หนึ่ง โยงเส้นแล้วก็จับคู่ภาพอวัยวะกับความสำคัญของอวัยวะให้ถูกต้อง แล้วก็สัมพันธ์กันด้วยนะ เด็กๆดูนะคะในรูปภาพนะคะมีอยู่ทั้งหมดหกรูปภาพด้วยกันมีตาหูจมูกปากและฟันมือและแขนขาและเท้าโยงความสัมพันธ์ไปหากันให้ถูกต้องนะคะ ตาก็ใช้มองดู หูใช้ฟังเสียง ปากและฟันใช้รับประทานอาหารมือและแขนใช้หยิบจับยกสิ่งของต่างๆ ขาและเท้าใช้เดินวิ่งกระโดดจมูกใช้หายใจแล้วก็ดมกลิ่นนะคะ ถัดมาค่ะในหน้าที่เก้าสิบหกนะคะข้อที่สองเราจะให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายถูกลงไปหน้าคำตอบให้ถูกต้องนะคะกิจกรรมใดบ้างที่ทำโดยใช้อวัยวะร่วมกันมากกว่าหนึ่งอย่าง มีอะไรบ้าง หนึ่ง วาดภาพแล้วระบายสีวาดภาพต้องใช้ตามองดูใช้มือและแขนหยิบจับ ใช้จมูกหายใจ อ่ามากกว่าหนึ่งอย่างนะ รับประทานอาหารใช้ตามองอาหารใช้ปากทานอาหารใช้จมูกหายใจใช้มือหยิบจับช้อนส้อม ว่ายน้ำใช้แขนในการว่ายน้ำใช้ขาในการตีน้ำใช้จมูกและปากในการหายใจ ใช้ตาในการมอง กระโดดเชือกกระโดดเชือกใช้ขาในการกระโดดใช้มือในการจับเชือกใช้จมูกในการหายใจใช้ตาในการมอง เต้นตามจังหวะเพลงใช้ตาในการมอง ใช้จมูกในการหายใจใช้หูในการฟังใช้แขนและขาในการขยับเคลื่อนไหวร่างกายนะคะทำเครื่องหมายถูกลงไปเลย ถัดมาในข้อที่สามค่ะเราจะมาสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะโดยมีข้อความอยู่ทั้งหมดสี่ข้อความให้เด็กๆเลือกมาสองข้อความมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ การทำกิจกรรมต่างๆต้องใช้อวัยวะ มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ เอามาทำกิจกรรมรวมร่วมกันโดยแต่ละอวัยวะเนี่ยก็จะทำหน้าที่แตกต่างกัน และข้อที่สี่นะคะในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยนักเรียนทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ใช้อวัยวะร่วมกันมากกว่าหนึ่งอย่างนะกิจกรรมอะไรบ้างที่ใช้อวัยวะร่วมกันมากกว่าหนึ่งอย่าง ยกตัวอย่างเช่นคุณครูตองอ่านหนังสืออ่านหนังสือคุณครูตองต้องใช้สายตาในการมองหนังสือใช้มือในการจับหนังสือเปิดหนังสือใช้ปากในการอ่านหนังสือใช้จมูกในการหายใจอ่ะมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วนะ ข้อที่สองใช้อะไรดี อืม ดื่มน้ำได้ไหมคะ ดื่มน้ำคุณครูตองใช้จมูกในการหายใจ ใช้ปากในการดื่มน้ำ ใช้มือในการจับขวดน้ำ อ่า ก็ มากกว่าหนึ่งอย่างแล้วนะ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานคุณครูตองก็ใช้ขาในการถีบปั่นจักรยาน ใช้จมูกในการหายใจ ใช้มือในการจับแฮนด์เพื่อประคองจักรยาน ใช้ ตาในการมองดูเส้นทางต่างๆ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะ เด็กๆสามารถตอบแตกต่างจากคุณครูตองก็ได้ แต่ การทำกิจกรรมของเด็กๆจะต้องใช้อวัยวะร่วมกันมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็สำหรับในหน่วยของร่างกายของเรานะคะ คุณครูก็จะขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อนะคะ ในส่วนของ การใช้ หน้าที่ต่างๆของการใช้อวัยวะของเรา อ่า มีหน้าที่สำคัญยังไง ใช้อะไรบ้างนะคะ เอาไว้ทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะคะ นอกเหนือจากหยิบจับหายใจวิ่งเดินกระโดดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูตองนะคะ ก็ขอฝากไว้ในหน้าที่ เก้าสิบห้า และก็ เก้าสิบหก นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วส่งงานคุณครูตองนะคะ ในกลุ่มส่งงานวิทยาศาสตร์ชั้นป หนึ่ง นะคะ